สวัสดีครับ วันนี้คือวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 เราจะมาทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ผ่านพลังไพ่เทพฮินดูทั้ง 5 ใบ เพื่อดูว่าวันนี้คุณจะพบเจอพลังใด สิ่งดีใด และข้อควรระวังใดบ้าง 1. ตัวตน ไพ่พระวิษณุ สรีวิษณุ วันนี้คุณมีพลังแห่งการคุ้มครอง และการรักษาสมดุลในชีวิต คุณเปรียบเสมือนผู้รักษาที่คอยดูแลทุกสิ่งรอบตัวให้อยู่ในความสงบ ข้อดี คุณมีความมั่นคง ใจเย็น และมักเป็นที่พึ่งของคนรอบตัว ข้อควรระวัง ความใจดีเกินไปอาจทำให้บางครั้งถูกเอาเปรียบ คำแนะนำ รักษาความสมดุลในชีวิต และเลือกช่วยเหลือเฉพาะในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน 2. การงาน ไพ่พระแม่คายาตรี กายตรีเดวี การงานของคุณวันนี้โดดเด่นด้านปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ เป็นวันที่เหมาะกับการวางแผนและการเรียนรู้สิ่งใหม่ ข้อดี คุณจะได้รับแรงบันดาลใจ หรือมีไอเดียใหม่ๆ ที่ช่วยให้งานก้าวหน้า ข้อควรระวัง อย่าประมาทหรือรีบร้อนตัดสินใจ โดยไม่ตรวจสอบรายละเอียด คำแนะนำ ใช้สติปัญญาและความรอบคอบ จะทำให้งานสำเร็จอย่างมั่นคง 3. การเงิน ไพ่พระวามานพราหมณ์ วามนา การเงินวันนี้มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง อาจมีรายได้ใหม่ หรือค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ข้อดี มีโอกาสได้เงินจากการเจรจา การทำบุญ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์ ข้อควรระวัง อย่าใช้เงินไปกับสิ่งที่เกินตัว หรือสัญญาที่ไม่แน่นอน คำแนะนำ ควรวางแผนและใช้เงินอย่างรอบคอบ แม้จะมีโอกาส แต่ก็ต้องมีวินัยควบคู่กันไป 4. ความรัก ไพ่พระจกันนาถจกันนาถ ความรักวันนี้มีพลังแห่งศรัทธาและการยอมรับ ข้อดี คนมีคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น ผ่านการให้อภัยและการเคารพซึ่งกันและกัน ข้อควรระวัง อย่าให้ความคาดหวังที่สูงเกินไปทำให้ผิดหวัง คำแนะนำ ควรใช้หัวใจที่จริงใจ และเชื่อมั่นในพลังความรัก จะทำให้ความสัมพันธ์มั่นคง 5. สุขภาพ ไพ่พระราม สรีรามา สุขภาพวันนี้มีความแข็งแรง และมีพลังแห่งวินัยคอยควบคุม ข้อดี คุณมีพลังใจเข้มแข็งทำให้ร่างกายสดใสและฟื้นตัวได้เร็ว ข้อควรระวัง ระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก หรือการรับผิดชอบมากเกินไป คำแนะนำ ควรรักษาวินัยด้านสุขภาพ เช่น ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้สุขภาพมั่นคง บทสรุป ไพ่รวมทั้ง 5 ใบ วันนี้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน จะได้รับพลังแห่งความมั่นคง ปัญญา และความศรัทธาหนุนเสริม การงานโดดเด่นด้วยสติปัญญา การเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ต้องรอบคอบ ความรักมั่นคงด้วยความเข้าใจ สุขภาพแข็งแรงหากรักษาวินัย ข้อดี คุณมีทั้งพลังใจ ความมั่นคง และปัญญาที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิต ข้อควรระวัง อย่าใจดีเกินไป จนถูกเอาเปรียบ และอย่าใช้เงินเกินตัว คำแนะนำ เดินหน้าอย่างมั่นใจ ใช้สติและความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง จะทำให้วันนี้เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความสมดุลครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ